สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว CHOTIKARIT ฤทธิมาศ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับอนุมัติคำสั่งซื้อ จะทำใบสั่งซื้อด้วยการดึงใบขออนุมัติจัดซื้อที่เคยทำไว้แล้วค่ะ อันดับแรกเราจะคลิกที่ระบบซื้อค่ะ แล้วก็เลือกเมนูสั่งซื้อสินค้าค่ะ กดเพิ่มเอกสารค่ะ เราจะดึงใบขออนุมัติที่เคยทำมาแล้วนะคะ โดยดึงตรงช่องที่เขียนว่าค้นหาเอกสาร PR ค่ะ ก็จะเป็นบริษัท เจมาร์ค โมบาย จำกัดค่ะ จะเลือกวันที่เอกสารวันที่ 30 กันยานะคะ ด้านล่างนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่เคยขอซื้อไว้ที่เคยบันทึกไว้นะคะ ข้อมูลครบถ้วนแล้วนะคะ เราก็จะกดบันทึกค่ะ ก็จะเป็นขึ้นว่าสถานะกำลังดำเนินการนะคะ ด้วยยอดเงิน 35,631 บาท บริษัท เจมาร์ค โมบาย จำกัดค่ะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะในการทำใบสั่งซื้อสินค้าที่ได้รับการอนุมัติให้สั่งซื้อ ในคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ